สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีทำปลาใส่พองหรือปลาส้มนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
จะเป็นวิธีการแล่ปลานะคะ
นี่ก็เป็นปลาที่เละเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เกลือนะคะ ก็เป็นเกลือกราหัวแม่มือค่ะ เกลือนะคะ เราก็จะใส่พอประมาณกับปลานะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบรสจัดก็ใส่เกลือเพิ่มนะคะ นี่นะคะ เราก็คลุกเกลือเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาเรียงใส่ในภาชนะนะคะ แล้วก็เก็บไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปคลุกกับข้าวคั่วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำข้าวสารไปคั่วนะคะ คั่วพอเหลืองนะคะ ตอนนี้ข้าวสารก็เหลืองแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็นำข้าวที่คั่วนะคะ นำไปพักไว้ในภาชนะค่ะ ให้รอให้เย็นนะคะ พอเย็นแล้วเราก็เอาไปใส่ในเครื่องปั่นค่ะ นี่ก็คือข้าวสารที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นปลาที่เราคลุกเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เรานำข้าวคั่วนะคะ คลุกไปในปลานะคะ ให้ทั่วแล้วก็จะใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็จะนำไปทอดเลยหรือว่าจะเก็บไว้อีกหนึ่งคืนก็ได้นะคะ
<laughs>